อันนี้เป็นปราสาทปรางค์กู่นะครับ ประวัติความเป็นมาก็ อยู่บ้านหนองบัว ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เป็นศาสนาในพุทธศาสนา ศาสนาพุทธิลัทธิมหายาน ก่อด้วยศิลาแลง มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันตก มีอายุราวอยู่ในพุทธศตวรรษที่สิบแปด อันนี้ก็บริเวณรอบๆ สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์ สร้างด้วยศิลาแลง นี่เป็นปราสาทปรางค์กู่ สมบูรณ์ นี่ ทับหน้าบัน ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ประจำปรางค์กู่ เป็นพระพุทธรูปโบราณที่คนเขานับถือบูชากัน ประวัติความเป็นมาไม่มีใครบอกนะครับ นะครับอันนี้ พระรูปโบราณนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร แต่ก็ทางแถวนี้ก็ มาไหว้สักการะกัน โอเคนะครับ ก็จะจากไปด้วย ทับหลังหน้าบัน หน้าบัน หน้าบันนะครับ หน้าบัน โอเค โอเคนะครับ